ในการ ปริวรรตภาษาแบบที่ 3 นะครับ ใน ข้อตกลงปี 28 นะครับ เปิ้นก็มีอยู่ว่าแค่เอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ ต๋ามสำเนียงกำอู้ บันทึกไปต๋ามสำเนียงตี้ออกมานะครับ ของภาษาล้านนาตังบนนะครับ เปิ้นก็ว่ามาเต้าเอี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็มีสิทธิ์ มี ตี้จะเขียนไปต๋ามแนวของตั๋วเองได้หลายๆ แบบนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็คงบ่ว่ากั๋นนะครับ ทีนี้เฮา ลอง ผมจะเอาตั๋วอย่างนึ่งตี้เขียนมาตอบนะครับ มา ผมจะเอามาพิจารณานะครับ หื้อหมู่เฮาได้หันนะครับ ก็คือ เขียน ส่วนใหญ่แล้วก็จะเขียนอย่างเอี้ยนะครับ จะเขียนอย่างเอี้ยนะ ก็คือใจ๊ระบบ ใจ๊ระบบ คือเอาเสียงโทพิเศษเนี่ยนะครับ มา ก็คงไว้อยู่ เอาหื้อเหมือนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้ 2 นะครับ หันก่อครับ เสร็จแล้วมันก็จะไปไล่ ไล่ ไล่ไปเป๋นตั๋ว เป๋นตั๋ว เป๋นตั๋วไป มันก็จะต่ำลงไปหมดอะครับ อย่างต่ำไปหมด อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อันนี้ภาษาล้านนาเปิ้นออกว่าป้างนะครับ ป้างขวานะครับ ป้างขวาก็คือขี้ข้างขวานะครับ ป้างขวานะครับ อันนี้มาเขียนออกมาอี้มันก็เป๋นป่างนะครับ หันก่อครับ อันนี้ก็เขียนเอาภาษาไทยเขียนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องอ่านด้วยหลักภาษาไทยนะครับ อันนี้ก็คือ ปกติแล้วมันต้องใจ๊นะครับ เสียงตรีนะครับ อันนี้ก็ก๋ายเป๋นใจ้นะครับ หันก่อ ใจ๊ ใจ้ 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 ไม้ ก้ำ ก้ำ มันกำนะครับ หันก่อ มัน ถ้าเฮาอู้เถิงว่าจะหื้อคนทั่วไปมาอ่านเนี่ยมันบ่ได้แล้วครับ ยกเว้นนะครับ ยกเว้นในหมู่ของตั๋วเองนะครับ มาตกลงกั๋นว่าจะอย่างเงี้ยจะเขียนเนี่ยก็บ่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเฮาจะหื้อไปคนอื่นไปอ่านเนี่ย เป๋นคนไทยฝรั่งมะค่า สำเนียงมันก็จะผิดเพี้ยนไปหมดอะครับ หันก่อ อันนี้ใจ้นะครับ เสียงโทนะครับ ไม้ ก้ำ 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 ถ้าสมมติว่าก้าวเนาะ ก้ำ มันกำครับ ไม้กำครับ หันก่อ ถ้าเฮาเขียนอย่างอี้มันก็จะไป ถ้าจะไปเจอตั๋วญะแล้วมันจะอ่านอย่างใดก็เป๋นยันแหมหรือยัน สับสนนะครับ เพราะฉะนั้น อย่างอี้แหละครับ อันนี้มันเสียง โท ปกตินะครับ ป้าง เนี่ย หันก่อ ตั๋วปอปลาเป๋นอักษรกลางในภาษาไทยนะครับ ถ้าเขียนอย่างอี้มันก็ไม้เอกอะครับ ป้าง ป่างนะครับ ป่าง ป่างขวา หันก่อฮะ มันก๋ายเป๋นสำเนียงยองไปแล้วครับ มา เยียะนะ มัน อันนี้ผมจะแก้ไขหื้อดูเลยนะครับว่า ควรจะเขียนอย่างใดอย่างใดนะครับ ใผจะเขียนอย่างใดมันก็ได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ผมในแนวของผมแล้วนะครับ เฮาพิจารณาเป๋นตั๋วไปเลยนะครับ ใจ๊นะครับ อันนี้ภาษาล้านนาเปิ้นอ่านว่าใจ๊นะครับ ตั๋วจ้านะครับ โดนไม้ขอจ๊าง ใจ๊นะครับ ใจ๊ ใจ๋ ใจ๊นะครับ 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 ไม้ตรีนะครับ จอจานเปิ้น เป๋นอักษรกลางในภาษาไทยนะครับ ใจ๋นะครับ ใจ๋ ใจ๋ ใจ๊ ใจ๊นะครับ ใจ๊ ใจ๋อะ จอจาน กจ ดต ดต บปอ นะครับ เป๋นอักษรกลางในภาษาไทยนะครับ ผันได้กู้เสียงนะครับ ใจ๊นะครับ อันนี้ใจ๊นะครับ บ่ใจ้ใส่ไม้โทนะครับ ใส่ไม้โทตวย อันนี้มันตั๋วจ๊ะนะครับ เทียบชอช้าง เปิ้นไม้โทเปิ้นก็ใจ๊แล้วครับ ใช้ ใจ๊นะฮะ มันเต้ากั๋นนะครับ มันเต้ากับไม้นะครับ หันก่อ ไม้โท อันนี้ไม้โทเปิ้นไม้เสียงตรีนะครับ หันก่อครับ มันผิดกั๋นนะครับ อันนี้ลอ กำ อันบนมันลอ อันกำนะครับ กำครับ ไม้กำ เพราะฉะนั้นจะต้องใส่ไม้ตรีนะครับ กำ กำ มากำ ก้ำ มา ถ้าอยากเปิบว่ามันเป๋นกำ ก็เปิบไปนะครับ เปิบไป กำ มันจะต้องใส่ไม้ตรีแหละครับ เสียงตรีนะครับ กอไก่เป๋นอักษรกลางในภาษาไทยนะครับ กำนะครับ ใจ๊ไม้กำ หันก่อครับ ต่อไป ตั๋วยอยักษ์นี่ผมก็มาอู้มาหลายเตื้อแล้วนะครับ อันนี้มันเป๋นตั๋ว อย นะครับ มันตั๋วยะนะครับ อ่านว่ายันนะครับ เสียงออกมาว่ายันเลยนะครับ แต่ถ้าจะเขียนอย่างอี้ก็ ถ้าถามว่าตั๋วยะ ถ้าเป๋นตั๋วอย่างอี้ลอ ถ้าจะเขียนว่าอย่างใดนะครับ อย่างอี้ลอ อย่างอี้ลอ ถ้าจะเขียนว่าอย่างนั้น มันก็จะยันเหมือนกั๋นนะครับ มันก็จะต้องเขียนว่า <laughs> หันก่อครับ ปริวรรตออกมามันก็ยัน ยันเหมือนกั๋นนะครับ อันนึ่งยัน อันนึ่งยัน เอ๊ะ จะเอาอย่างใดดีครับ เพราะฉะนั้นในแนวของผมแล้ว ผมตั๋ว อย เนี่ยนะครับ ตั๋วยะเนี่ย ผมก็จะใส่อย่างอี้แหละครับ ยันนะครับ ยันนะครับ ก็ ท่านจะเขียนได้ก็คงบ่ว่าอย่างกั๋นนะครับ แต่ แต่ถ้าจะฮื้อมันอย่างอี้แน่นเปี้ยเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าตัวอยนี่อ่านออกยอยักษ์ไทยนะครับ ยันเห็นไหมครับ ยันต้องอ่านเขียนตามแบบฉบับของผมต้องอ่านยันนะครับ นำยันนำป้างขวานะครับป้างนะครับตัวป้านะครับโดนไม้ขอ ไม่ย่อลงไปป้างเสียงโทนะครับอันนี้เขียนว่าอะไรมันเขียนว่าป่างหายไหมครับ ป้างปาง ปาง ปาง ป้างเห็นไหมป้าง อันนี้ป้างครับป้างขวาเห็นไหมครับ ปอปาเป็นอักษรกลางนะครับ ในภาษาไทยนะกจดตดตบปอนะครับผันได้กูเสียงนะครับเพราะฉะนั้นก็ป้างขวาไม่โทนะครับ สืบซ้าย วา อันนี้สืบซ้ายวา ไป ไปอันนี้ตรงนะครับไป อันนี้เหรอ อันนี้ภาษา ล้านนาเปิ้นอ่านว่าซักนะครับ ซักนะมันเป็นตัวสะนะครับโดน สะกดไปเรียบร้อยไม่ใช่สักนะครับ ไม่ใช่สักเกิ่งเก้าสักนี่มันเสียงเอกนะครับสักนี่มันเสียงไทยอย่างนี้นะครับ ไปสักนะครับไปสักเกิ่งเก้านะครับสักนะครับอันนี้ภาษาไทยเขียนว่าอะไรอันนี้เขียนว่าสักนะครับ อันนี้อ่านแบบภาษาไทยมันก็จะต้องอ่านว่าสักนะครับเพราะนั่นไงใส่ไม้จัตวาเปิดเห็น สักนะครับสักนะครับเกิ่งเกิ่งเกิ่งได้เสียงเอกนะเก้าเห็นไหมตัวนี้เก้ามีปัญหาแล้วครับถ้าใจระบบฮึเปิบ คือว่าเก้าคือมันเป็นเก้าอย่างเงี้ยความจริงแล้วมัน ภาษาไทยเปิ้นกอไก่เป็นอักษรกลางในภาษาไทยนะครับเก้าเก้า เก้า เก้าเสียงโทนะครับเห็นไหมฮะเก้าเสียงโทนะครับมันจะไปเป็นเก้าไปเสียงโทพิเศษมาได้นะครับมา เพราะนั้นถ้าเขียนอย่างนี้ก็มันก็จะต้องเป็นใจเป็น ปางเป็นกั้มไปเหี่ยมันบักกั้มนะครับมันก็จะลดเสียงไปตัวอื่นหมดนะครับมันจะลดไปเป็นแถบหมดครับ แต่ถ้าเขียนในแนวของผมนี่ตัวอื่นนี่จะเขียนตาม ที่สะกดได้ทั้งนั้นนะครับมาตัวนี้ ก็ตัวไผ่ตัวมันนะครับมาไผ่ใหญ่ใช้ตัวเอียงตัวนาตัว ขีดเส้นใต้อย่างนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับ อย่างนี้เอียงก็ได้นะครับหรือจะขีดเส้นใต้แถมก็สุดแล้วแต่นะครับมาเห็นไหมจะเอียงจะหนาหรือขีดเส้นใต้หรือใส่จุดนะครับมา ก็แล้วแต่นะครับผมในส่วนตัวของผมเลือกใส่จุดอย่างเดียวก็พอครับเพราะว่า เลือกใส่จุดอย่างเดียวก็พอนะครับเพราะว่า มันก็คล้ายๆแบบ ในส่วนตี้เปิ้นทำบ่ได้นะครับ ภาษาไทยตี้มันทำบ่ได้นะครับ เขียนภาษาล้านนาบ่ได้ก็คือ เสียงโทพิเศษนี้นะครับ ผมก็เอาจุดไปใส่นะครับ บังคับเลยนะ ใผเป๋นฝรั่งมังค่า คนไทย หรือคนเมืองตี้บ่ฮู้ภาษาล้านนา บ่เฮียนภาษาล้านนามาเนี่ยนะครับ ก็หื้ออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ เก้านะครับ บ่ใจ้เก้านะครับ เก้า หันก่อครับ ต่อไป เหมือน อันนี้แหละครับ อันนี้ก็เหมือนกับสักเนี่ยนะครับ อันนี้ตั๋วหะนะครับ อ่านว่าหัดนะครับ หันก่อครับ อันนี้ภาษาไทยอ่านว่าหยัง อ่านว่าหัด หันก่อครับ หัด ใส่ไม้จัตวาเปิ้นหัด เหมือนหัดเดิน อันนี้ก็เหมือนกับหัดนะครับ ขัดเนี่ย หันก่อ อันนี้ขัดนะครับ อันนี้ภาษาไทยอ่านว่าหยัง ว่าขัด เสียงเอก หันก่อ มันผิดเสียงกั๋นนะครับ ขัด ขัด ขัดเขิน อันนี้ภาษาไทยมันเขินแล้วนะครับ อันนี้เหรอ อันนี้สอยนะครับ อันนี้สอยนี่มันก็ภาษาไทยเปิ้นก็สอยอยู่แล้วนะครับ บ่จ๋ำเป๋นจะต้องไปใส่ไม้จัตวาแล้วครับ อย่างเงี้ยนะครับ เปิ้นก็สอยอยู่แล้วนะครับ สอย สอย อันนี้เด้ อันนี้เส้านี่นะครับ ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าเส้านะครับ เส้า ใส่จุดลงไปนะครับ หันก่อครับ ใส่จุดลงไปแบบต๋ามฉบับผม เส้า หันก่อครับ อันนี้เหรอ หันก่อฮะ ถ้าจะเอาซ่า เอาเส้าไปเป๋นเส้า หันก่อ ตรงนี้มันก็จะต้องเป๋นก่อยๆ หันก่อฮะ มันจะต้องเป๋นก่อยๆ นะ หันก่อฮะ อันนี้ภาษาไทยเปิ้น ภาษาล้านนาเปิ้นก้อยนะครับ ก้อยก็คือเสียงโทปกตินะครับ ก้อย ก้อย ก้อยนะครับ ก้อย ก้อยนะครับ ก้อย ก้อย อันเนี้ยก้อยนะครับ ก้อยก็คือเบาๆ นะครับ บ่ใจ้นิ้วก้อยนะครับ นิ้วก้อยมันเสียงโทพิเศษนะครับ ก้อยอะไรเงี้ยได้ครับ ถ้ามันเป๋นก้อยเงี้ยได้ครับ ก้อยก็ใส่จุดไปต๋ามในแบบฉบับของผม เอาเสียงนะครับ บ่ใจ้ว่าเอาความหมายกั๋วไปเป๋นนิ้วก้อย บ่ใจ้นะครับ เฮาอย่าไป อันนั้นมันภาษาไทยครับ อันนี้มันเป๋นภาษาปริวรรตแบบที่ 3 นะครับ ก็ควรจะเข้าใจ๋ว่า ก้อย เฮาใส่จุดไป นิ้วก้อย หันก่อครับ เขียนได้กู้เสียงนะครับ จะเอาก้อยหรือก้อยหรืออะหยังก็เขียนได้นะครับ อันนี้ก้อยนะครับ หันก่อ ก้อยนะครับ ก้อย ก้อย ก้อยนะครับ ก้อย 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 สองกำก็ใส่ไม้ซ้ำไป ก้อย ก้อย อันนี้ล่ะ อันนี้ปาว อันนี้เสียงสามัญ หันก่อ ปาว อันนี้ถูกต้อง หันก่อ อันนี้เหรอ อันนี้ อันนี้อ่านว่ายอกแยกนะครับ ยอกแยก เนี่ยหันก่อ ถ้ายอกแยก ถ้าใจ๊ตั๋วยอยักษ์ตั๋วเดียวมันก็ถูกแล้วนะครับ มันเป๋นยอนะครับ ยอกแยก ถ้าเป๋นนี้เหรอ อันนี้มันยันนะครับ ยันเสียงยอยักษ์ไทย หันก่อ อันนี้ยอกแยก ยอก ยอกแยก แต่ ถ้าเขียนเอาแค่ไม้โทมันก็ยอกนะครับยอกแยกยอกแยกเห็นไหมมันเหมือนยอกอะครับยอกมันต้องเสียงตีอะครับ ยอกมันต้องเสียงตีไม้ตีครับ ไม่ เฮา <coughs> อันนี้มันเป็นคำตายนะครับ มันเป็นคำตายโทษที คำตายไหมเฮาสังเกตดูแล้วนะครับคำตาย คำตาย คำตายเปิ้นมีไม้ซัดอยู่ข้างบนนี่เฮาก็ใส่ ใส่ไม้ตะคูเปิ้นยอกยอกยอก ยอก ยอกแยกเห็นไหมครับ คำตายนี่มาใส่ไม้ตีนะครับไม้ตีไม้โทคำตายมันเป็นคำตายนะครับ ยอกแยกเห็นไหมครับ ถ้าผมมีแล้ว ยอกยอกนะยอกยอก ยอกอันนี้ยอกยอกแยกยอกแยก เสียงโท ยอกแยกเสียงโทแล้วนะครับเสียงโทปกตินะครับ คำตายคำตายมันจะต้องใส่ ไม้เตะคูนะครับยอกนะครับ แยกเห็นไหมครับยอกแยกยอกแยกนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ ตั้งเห็นไหมครับตั้งนี่มันเสียงโทพิเศษนะครับเห็นไหมอันนี้ก็อ่านว่าแค่ตั้งนะครับ คนไทยเพิ่นจะอ่านว่าตั้งทั้งนั้นนะครับตั้งไข่เตียวตั้งมันเสียงโทปกตินะครับ ถ้าจะเป็นแบบตามจะบอกผมใส่จุดลงไปตั้งนะครับบังคับเลยนะครับคนไทยฝรั่งมังค่าอย่างจ้างที่จะเข้ามาคนเมืองที่บอกเคยเรียนภาษาล้านนาอันนี้มาเนี่ย ตั้งนะครับเห็นไหมตั้งไข่เจียวเสียงโทพิเศษนะครับ อันนี้ภาษาล้านนาเปิ้นอ่านว่าเตาะแตะนะครับ อันนี้ไปเขียนใส่ไม้ตีเปิ้นเป็นเตาะ เตาะแตะเห็นไหมเตาะแตะ มันไม่ได้เสียงเปิ้นนะ เตาะ เตาะมันเสียงตีนะครับเตาะนะครับ เตาะตัวโตเต่านี่เป็นอักษรกลางในภาษาไทยนะครับกจดตดตบปอเตาะ เตาะเตาะใส่ไม้จัตวาเปิ้นเตาะเตาะแตะ แตะเตาะแตะ เตาะแตะเห็นไหมอันนี้เหรอ อันนี้ตอกแตก อันนี้ก็โอเคถ้าใส่ไม้อย่างอี้ก็ได้นะครับ ตอกแตก หรือจะใส่ไม้แต่คู่ก็ย่อมได้นะครับตัวนี้นะครับเพราะมันเป็นไม้แต่คู่นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าจะ มันผิดกับตัวยอยักษ์นะครับยอยักษ์นี่มันไม่ใช่อักษรกลางนะครับตัวนี้มันเป็นอักษรกลางนะครับจะใส่อย่างอี้ก็ได้นะครับตอกแตกหรือจะใส่ไม้ แต่คู่นี่มันก็ย่อมได้นะครับก็เป็นตอกแตกเหมือนกันนะครับก็อันนี้อนุโลมนะครับเพราะว่า เตาะแตะ ตอกแตกนะเห็นไหมครับ เหมือนละอ่อนอันนี้เหมือนละอ่อนอันนี้ตรงนะครับน้อยนะครับน้อยว่า น้อยมันเสียงโทพิเศษนะครับน้อยอันนี้อ่านว่าน้อยนะครับน้อยเห็นไหมถ้าตามแบบฉบับผมใส่จุดลงไปน้อย นอนเปนะครับเปนะครับ อันนี้ตัวลอลิงไงตัวละเนี่ยเปิ้นเอามากั้มไว้เฉยๆนะครับอันนี้ตัวป้านะครับไม้เก๋อ่านว่าเปนะครับเปเห็นไหมครับ นอนเป นอนเปนะครับมาเห็นไหมครับ ไม่ใช่นอนเป็นนะครับนอนเป็นนอนเป อ่านว่าเปเฉยๆนะครับอ่านว่าเป อันนี้เหรอ อันนี้ หนีเห็นไหมครับอันนี้เปิ้นเอาตัวหะนำมานี่นี่เฉยๆเสียงโทพิเศษเลยครับนี่ นี่นะครับ อันนี้เป็นนี่เห็นไหมนี่เสียงโทพิเศษแล้วก็ใส่จุดไปเห็นไหมฮะได้กู้เสียงนะครับเขียนในแบบฉบับของผมนะครับ นี่หนอ ชีวิตนี่ตรงนะครับชีวิตเห็นไหมชีวิตเบียง บิดนะครับอันนี้บิดนะครับ อันนี้ภาษาล้านนาเพิ่นบิดนะครับอันนี้ภาษาไทยเพิ่นอ่านว่าบิดนะครับเห็นไหมครับ บิดบิดใส่นี่เห็นไหมหันเห บอ โลเล อะนิจัง อะนี่จะ ถ้าอันนี้มันก็คงอ่านได้นะครับถ้าบอกอ่านมาได้ก็ ใส่อะนี้นะครับ อันนี้มาก็อ่านได้อยู่นะครับอ่านได้ เพราะว่าภาษาไทยก็อ่านอนิจจังนะครับอนิจจัง ตั้งนะครับตั้ง ตัวนี้ตั้งตัวตะนะครับไม่ขอจ้างไว้ตั้งนะครับอันนี้มันตั้งนะครับตั้ง ตั้งมันต้องไม้ตีนะครับ เพราะว่าตัวโตเต้าเป็นอักษรกลางอักษรกลางในภาษาไทยกจดตดตบปอนะครับผันได้กูเสียงนะครับตั้งตั้งนะครับใส่ไม้จัตวาเป็นตั้งนะครับ ตั้งสิ้น เสียงโทพิเศษนะครับเห็นไหมใส่จุดเข้าไปเห็นไหมครับ ได้กู ได้ใส่ไม่ซ้ำเนี่ยเห็นไหม ถ้าเขียนในแนวของผมนี่นะจะเขียนได้กูเสียงนะครับ ลองมาอ่านนะครับ สมมติว่าเป็นคนไทย ฝรั่งมังค่าหรือคนเมืองที่บอกหูภาษาล้านนานะครับที่ไม่ได้เรียนภาษาล้านนามาอ่านนะครับอ่านไอตัว ภาษาปริวรรตแบบที่3นี่นะครับโดยใช้ หลักการของภาษาไทยนะครับ อ่านนะครับยกเว้นนะครับยกเว้น กรรมที่เป็น ที่มีจุดอย่างนี้คืออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ ต้องอ่านเสียงโทพิเศษ9นะครับตัวอยอย่างนี้คืออ่านเป็นยอยักษ์ไทยนะครับ อ่านว่ายันนะครับ ตัวยอยักษ์โดดๆอย่างอี้ให้อ่านเป็น ตัวยอยักษ์เมืองล้านนานะครับ ยอนะครับ ยอกแยกเห็นไหม แล้วท่านจะ อ่านไปก็จะได้สำเนียงล้านนาไปในตั๋วเลยนะครับ อ้าว ลองมาอ่านนะครับ สมมติว่าเป๋นคนไทยนะก็แล้วกั๋น บ่ต้องเป๋นฝรั่งแล้วครับ ฝรั่งนี่มันก็จะหลายจั๊นหน่อย เอ้า ใจ๊นะครับ ไม้ กำ ยัน นำ ป้าง ขวา สืบ ซ้าย วา ไป สัก เกิ่ง ก้าว เหมือนหัดเดิน ขัดเขิน ซอยเศร้า ก้อยก้อย เปล่า ยอกแยก ตั้งไข่เตียว เตาะแตะ ตอกแตก เหมือนละอ่อนน้อยนอนเป นี่หนอจีวิต เบี่ยงบิดหันเห บ่โลเล อนิจจังตังสิ้น นะ ขอเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ตะกี้ว่ามันเขียนได้ แต่ความจริงมันต้องอ่านเป๋นอะนะครับ อะนะครับ ขอเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ มันต้องอ่านเป๋นอะนะครับ ขอโทษที ขอโทษที อันนี้ กำนี้ต้องอะนะครับ ในภาษาล้านนาว่าอะนะครับ อนิจจังนะครับ ไม่ใช่อะนะครับ ถ้าเฮาเขียนแค่นี้มันอะเฉยๆนะครับ มันต้องเขียนอย่างนี้อะ อะ แต่ก็อนุโลมได้นะครับ ถ้าจะเขียนมอกอี้ก็พอได้ เพราะว่ามันเป๋นกำเดียวกั๋น ก็อนุโลมได้นะครับ กำนี้นะครับ แต่ถ้าจะหื้อดีก็หื้อมันออกอย่างอี้นะครับ อะนะครับ บ่โลเล อนิจจังตังสิ้น อนิจจังตังสิ้น นะครับ ลองเอาไปพิจารณากั๋นนะครับ